แต่ที่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าชุดแรกๆที่ท่านเนี่ยเตรียมงานเนี่ยนอกจากในวงประชุมในการวางแผนแล้วเนี่ยชุดที่ไปสำรวจนะสำรวจเส้นทางในวัดยังต้องสำรวจอีกเหรอเพราะปกติธุดงค์ใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยสี่ห้าร้อยกิโลเนี่ยก็มีชุดแรกที่ไปก่อนพระธรรมยาตราจะไปนะคือท่านเดินจริงๆเลยเพื่อวัดระยะในการทำป้ายกมต่างๆแต่คราวนี้มาเดินในวัดก็ต้องมีทีมนี้เช่นกันท่านก็จะเดินล่วงหน้าเพื่อวัดระยะจริงอุปกรณ์ก็มีลูกกลิ้งแล้วก็มีเป็นสเกลที่ขึ้นเป็นระยะทางนี่แหละท่านก็จะบันทึกเอาไว้แล้วก็เส้นทางไหนกี่เมตรแล้วก็แบ่งเป็นจุดเป็นช่วงต่างๆที่ใช้ในการโปรยพอชุดนี้ทำงานเสร็จชุดต่อมาก็รับหน้าที่ต่อเลยเป็นชุดที่ไปประสานงานกับทีมที่ ดูแลเรื่องดอกไม้มีกี่สีกี่ถุงเท่าไหร่ต่างๆข้อมูลเข้ามาเอาเข้ามาแล้วก็มีการอัปเดตลงไปในตารางในการรับบุญนะว่าวันนี้ชุดที่ไปช่วยโปรยตรงนี้จะได้รับดอกไม้กี่ถุงกี่สีเพื่อเอาไปโปรยในช่วงที่ตัวเองเนี่ยรับบุญอยู่แล้วก็มาถึงช่วงโปรยจนกระทั่งพระท่านเดินเสร็จแล้วก็มาเก็บให้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมเลยทีเดียวเป็นบุญปลื้มนี่แหละพอมาในปีนี้หลวงพี่เห็นว่าญาติโยมเข้ามานะโอ้โห เห็นความลับนี้แล้วเห็นน้องๆเจ้าหน้าที่ไปทำตรงเนี้ยอ่าโห ประทับใจนะญาติโยมประทับใจมากเลยแต่ก็ต้องขอบอกว่าญาติโยมเนี่ยคงต้องเว้นระยะยังไม่สามารถที่จะมาช่วยน้องๆเนี่ยในการโปรยอย่างเต็มที่เนาะแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยให้กับญาติโยมไว้ใช้โปรยเช่นกันเนาะเพราะว่ายังต้องเว้นระยะห่างกันนั่นแหละ ก็เป็นบุญปลื้มและคราวนี้หลวงพี่มีโอกาสได้คุยทั้งส่วนที่เป็นพระน้องๆเนี่ยพระธรรมทายาทที่ท่านมาเดินธรรมยาตรานี่แหละก็จะขอเล่าเคสบางรูปให้ฟังเนาะเคสแรกท่านเดินธรรมยาตราวันแรกเนี่ยเดินเดินไปแล้วก็ไปถึงจุดหนึ่งวันนั้นเป็นวันแรกที่ยังไม่มีญาติโยมที่เข้ามา อนุโมทนาบุญเดินไปถึงตรงจอซูมจอซูมก็จะมีเป็นตารางเป็นช่องช่องช่องเป็นเซลล์นี่แหละแล้วแต่ละเซลล์ก็จะมีรูปโยมอยู่ในเซลล์ซูมต่างๆคราวนี้ท่านบอกว่าท่านบอกกับหลวงพี่ว่าหลวงพี่ครับผมเดินไปเนี่ยไปเห็นซูมในเซลล์หนึ่งในซูมเนี้ยไม่ได้มีแค่คนเดียวมีคนอยู่สองคนคนแรก เหมือนจะเป็นลูกสาวคนที่สองเหมือนกับจะเป็นคุณพ่อ ของลูกสาวนี่แหละแต่ว่าในภาพเนี้ย คุณพ่อกำลังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่แล้วลูกสาวเนี่ย ก็สะกิดเรียกคุณพ่อเนี่ยให้ดูจอซูม ดูพระธรรมยาตราให้อนุโมทนาบุญกับพระธรรมยาตราผมเห็นภาพนี้แล้วผมปลื้มมากผมประทับใจมากเลยตอนแรกนะครับหลวงพี่ท่านเล่าให้ฝั่งพี่ฟังเนาะ ผมตั้งใจว่าเนี่ยคือผมมีภารกิจมาก เดินได้แค่รอบนี้คงจะอยู่ไม่จบโครงการแน่ๆเลยเพราะมีการงานที่ยังต้องไปสะสางอยู่ทางโลกอยู่ตอนแรกก็กะว่าอืมขอสักครั้งหนึ่งก็คงจะพอแล้ว แต่พอผมเนี่ยมาเห็นภาพเนี้ยที่ลูกสาวกำลังดูแลคุณพ่อที่ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่เนี่ยให้มาดูพระธรรมยาตราที่ท่านเดินธรรมยาตราอยู่ตรงเนี้ยผมเปลี่ยนใจเลยครับพอจบการเดินเสร็จผมรีบไปเคลียร์การงานต่างๆแล้วก็มาภาวนาว่าจะขออยู่จนจบโครงการเลย โอ้ยนี่ก็ปลื้มมากเลยนะภาพที่โยมเปิดกล้องมานี่แหละเป็นกำลังใจ สร้างกำลังใจให้กับพระธรรมยาตราเช่นกันเนาะก่อเกิดศรัทธาขึ้นมาที่อยากจะเป็นเนื้อนาบุญให้กับโยมทุกท่านเลยทีเดียว อีกเคสหนึ่งเป็นหลวงพี่รูปหนึ่ง จะเรียกหลวงพี่อืม ก็ยังไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกว่าเป็นหลวงตาเลยก็ได้เพราะว่าท่านก็มาบวชตอนอายุเยอะแล้วประมาณสักเจ็ดสิบได้แต่ยังแข็งแรงนะโหแข็งแรงกระฉับกระเฉงลุกนั่งนี่สบายเลยเดินไปเดินมาสบายแข็งแรงมากเลยท่านก็มาเล่านะเล่าในกลุ่มเลยบอกพอจะเริ่มเดินครับหลวงพี่ครับผมปลื้มมากเลย ผมปลื้มพอเริ่มเดินเนี่ยเดินไป ผมปลื้มจนกระทั่งน้ำตาผมไหลเองผมไม่เคยน้ำตาไหลแบบนี้มาก่อนเลยอายุเจ็ดสิบนะ ท่านเดินไปน้ำตาท่านก็ไหลเลยนะท่านปลื้มมากเลย ท่านบอกหลวงพี่ครับถึงผมจะตายไปเนี่ยผมไม่เสียดายแล้ว ท่านพูดอย่างนี้เลยนะผมไม่เสียดายแล้วโอ้โหโมทนาบุญทั้งกลุ่มเลยทีเดียวเนี่ยแหละ อ่ะพวกเราโมทนาบุญร่วมกันเนาะสาธุ